กราบสวัสดีมิตรรักชาวหงส์ทุกท่านนะครับ พบกับผม BIGBOYTHEKOP เช่นเคยครับ หลังเกมเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในศึกคาราบาวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลของเราครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นนะครับ เอาชนะทางด้านผู้มาเยือนได้ถึงสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันหลังเกมนะครับว่าเหตุการณ์ในเกมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการตัดเกรดให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องรบกวนนะครับ รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ให้ได้มีการเติบโตนะครับเอาละครับเรามาว่ากันหลังเกมนะครับ วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ประตูครับเควินเคเลเฮอร์ครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นโจโกเมส เซนเตอร์แบ็คคู่ก็จับคู่กันได้แก่จาเรลคอนซ่าคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็คซ้ายยกหน้าที่ให้กับคอสตาซิมิกาสนะครับ ถัดมาแดนกลาง สาม คนครับ สามประสาน ทางด้านขวาโซโดมินิกโซโบสไลแล้วก็วัตลูเอนโด เคอร์ติสโจนครับ ทางด้านหน้านะครับ เจอร์เกนคล็อปเลือกพักโซเมซาร่านะครับ ส่งฮาวิเอเลียตโคดี้กักโป แล้วก็ดาวิดนุนเยสยืนทางด้านฝั่งซ้าย มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูครับได้แก่อาเรโอล่านะครับ แบ็กซ้ายได้แก่เบนจอห์นสัน แล้วก็ เซนเตอร์แบ็กคู่ออกบอนนาจับคู่กับมาโรปานอสแบ็กขวาคูฟาวนะครับ ถัดมากลางคู่นะครับ อันบาเลสนะครับจับคู่กับโทมัสซูเชกนะครับถัดขึ้นมาเป็นเบนราม่านะครับ แล้วก็บาโบฟอนาวคูดูสนะครับ หน้าเป้าเป็นจารอดโบเว่นนะครับ เริ่มเกมผ่านมาได้ สิบ นาทีแรกนะครับ ก็ทางด้านลิเวอร์พูลก็มีโอกาสได้บุกขึ้นมานะครับวัตรุเอนโดนะครับ จ่ายบอลต่อให้กับฮาวิเอเลียต แล้วก็ซัดกระดอนเฉียวกรอบเสาออกไปทางด้านขวาอย่างน่าเสียดายนะครับ ถัดมานะครับเคอร์ติสโจน เปิดบอลสั้นๆให้กับโดมินิกโซโบสไลจับบอลไม่โดนแต่ยังมีฮาวิเอเลียตนะครับ แต่งหาเหลี่ยมซัดบอลข้ามคานไปอย่างได้ลุ้นนะครับ จังหวะนี้ฮาวิเอเลียตนี่ได้ยิงสองครั้งติดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงนาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ ทางลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่จาเรลคอนซ่านี่บีบดันขึ้นสูง pressing สูงแล้วครับ ดักบอลจากคู่แข่งได้แล้วก็ส่งต่อให้กับโดมินิกโซโบสไลนะครับ รับหมายตอบแล้วก็ลากกระชากพร้อมหวดในระยะเกือบ ยี่สิบห้า หลานะครับ ทิศทางเสียบตาไข่เรียบร้อยนะครับทำให้หงแดงขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกนี้โดมินิกโซบอสไลก็สามารถยิงขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลได้ แล้วตัวเขาก็เรียกความมั่นใจจากที่หลายๆนัดนี่ฟอร์ม drop ฟอร์มตกลงไปได้นะครับ วันนี้ในช่วงแรกนะครับผู้เล่นของลิเวอร์พูลนี่รุมกันเบียดรุมกันแย่ง pressing เร็วนะครับ counter pressing ใส่ผู้เล่นของเวสต์แฮมนี่ถึงกับตั้งเกมไม่ติดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก กลับมาสู้กันต่อในครึ่งหลังนะครับ โดยนาทีที่ สี่สิบแปด ครับดาวิดนุนเยสได้รับบอลจังหวะหน้ากรอบเขตโทษครับเจ้าตัวล็อกหลอกหนึ่ง สอง สามจังหวะแล้วก็แตะย้อนทางเข้าด้านซ้ายซัดด้วยซ้ายเสาแรกอาฟอนเซ่อาโลล่ายกมือทุบพ้นอันตรายไปได้ครับจังหวะนี้นุนเยสทำได้สวยถัดมานาทีที่ ห้าสิบหก ครับหงหนีเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านเคอร์ติสโจนนะครับทีมบอลฝากให้กับดาวินนุนเยสก่อนที่ดาวินนุนเยสจัดใจดีฝากคืนนะครับไหลหลุดให้ทางด้านเคอร์ติสโจนยิงเสาแรกลอดขาทางด้านอาเรโอล่าเข้าไปขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับเกมดำเนินต่อมาเรื่อยๆครับจังหวะถัดมาครับอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ลงสำรองเลี้ยงบอลขึ้นหน้าเจอแข้งขุนค้อนแย่งบอลได้แต่ว่ากลายเป็นดีครับเมื่อโคดี้กักโปครับเก็บบอลได้แล้วจัดการซัดบอลพุ่งกองก้นตะข่าย ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับจังหวะนี้นี่โคดี้กักโปนี่ตั้งป้อมยิงได้หน้ากรอบโทษอย่างสุดสวยสามารถทำประตูอีกหนึ่งประตูให้กับทางด้านลิเวอร์พูลได้นะครับหลังจากที่ไม่ได้ยิงมาหลายนัดครับสำหรับทางด้านโคดี้กักโปขุนค้อนมีตอบโต้มาบ้างครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เบนจามินจอห์นสันนะครับทางแบ็กซ้ายเปิดบอลโด่งฝั่งซ้ายให้กับจารัดโบเวนสปีดบังบอลยกรบจาเรลคอนซ่านะครับจังหวะนี้จาเรลคอนซ่านี่โดนจารัดโบเวนหลบไปแล้วก็ปั่นด้วยขวาหนีมือเควินเกลเฮอร์ครับเวสต์แฮมตีตื้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามนี่กองเชียร์นี่เริ่มใจหายใจคว่ำแล้วครับ แต่ทำได้สวยครับจังหวะนี้ของเวสต์แฮมแต่ว่าเท่านั้นก็ได้เท่านั้นนะครับเมื่อช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่แปดสิบสอง โมเมซาร่าครับจากการที่ถูกส่งลงสนามมาแทนโดมินิกโซบอสไลในนาทีที่หกสิบก็มาทำประตูที่สี่ให้กับทางด้านลิเวอร์พูลขึ้นนำเวสต์แฮมไปได้จากจังหวะที่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับตัดบอลได้แล้วก็เปิดเร็วทะลุช่องให้กับโมเมดซาร่าทันทีครับหลุดเดี่ยวออกมาทางด้านซ้ายแล้วก็แปสวนตัวทางด้านผู้รักษาประตูเวสต์แฮมเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำสี่ประตูต่อหนึ่ง กองเชียร์ลิเวอร์พูลนี่ก็แหม่โล่งอกโล่งใจแล้วครับจังหวะนี้ของโมเมดซาร่าก็ทำประตูใส่ทางด้านเวสต์แฮมได้มากที่สุดแล้วครับสำหรับทางด้านโมเมดซาร่านาทีถัดมาครับก็ท้ายๆนะครับก็เป็นทางด้านเคอร์ติสโจนครับมาซัดปิดกล่องเป็นลูกที่ห้าให้กับทางด้านลิเวอร์พูลจากจังหวะที่จาเรลคอนซ่าครับ ตัดบอลได้แล้วก็เปิดเร็วให้กับเคอร์ติสโจนนะครับมหาเทพเคอร์ติสโจนครับวันนี้หลุดกระชากลากเลื้อยมาหลบสามหลบสี่จากทางด้านแดนกลางครับแล้วก็ยิงสวนตัวทางด้านอเลโอล่าเข้าไปอย่างสวยงามนะครับเป็นประตูที่ห้าให้กับทางด้านลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สุดสวยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ มหาเทพเคอร์ติสโจนก็ได้รับเสียงชื่นชมกันอย่างหนาหูนะครับวันนี้ จบเกมครับลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวครับนะครับไปตัดเชือกกับทางด้านฟูแล่มนะครับที่ ชนะทางด้านมิดเดิลสโบรมานะครับ มาดูสถิติหลังเกมกันบ้างนะครับสถิติหลังเกมของเกมนี้นะครับจบเกมนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงไปถึงยี่สิบเก้าครั้งนะครับเข้ากรอบสิบเอ็ดครั้งได้มาห้าประตูนะครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมมีโอกาสยิงสองครั้งตลอดทั้งเกมนะครับยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งก็คือจังหวะที่จารอดโบเว่นยิงแล้วได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามนั่นแหละครับและการครองบอลครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านลิเวอร์พูลเวสต์แฮม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับการส่งบอลห้าร้อยเก้าสิบห้าครั้งนะครับเวสต์แฮมสามร้อยสี่ครั้งนะครับเตะมุมนะครับสิบสองครั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมได้สองครั้งนะครับเรามาให้คะแนนตัดเกรดนักเตะกันบ้างนะครับในเกมนี้ว่านักเตะของเราทำผลงานแต่ละคนเป็นอย่างไร เริ่มกันที่เควินเคเลเฮอร์ครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่เควินเคเลเฮอร์นี่ก็ไม่ได้รับงานหนักไม่ต้องออกแรงเซฟนะครับมากมายอะไรแต่ก็ทำได้ชัวร์ในการออกมาตัดบอลจังหวะสุดท้ายนะครับน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วเก็บ clean sheet ไม่ได้นะครับในเกมนี้ ก็รับไปหกคะแนนครับสำหรับทางด้านเควินเคเลเฮอร์ถัดมาเป็นกองหลังกันบ้างครับแบ็คขวาโจโกเมสนะครับโดยรวมถือว่าทำได้ไม่เลวเลยครับสำหรับทางด้านโจโกเมสที่วันนี้ลงตัวจริงทางด้านแบ็คขวาก่อนที่ในช่วงท้ายนี่จะถูกโยกให้ไปเล่นทางด้านเป็นแบ็คซ้ายเนื่องจากทางด้านเจอร์เกนคล็อปนี่เปลี่ยนตัวเอาคอร์เนอร์แบดลีย์ลงมานะครับแล้วมีการ tackle ที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เกมบุกของเขานี่ทำได้หวือหวาทีเดียวนะครับทำได้มีลุ้นสำหรับทางด้านโจโกเมสก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีรับไปเจ็ดคะแนนนะครับสำหรับโจโกเมส คนต่อมานะครับจาเรลควันซ่านะครับ เจ้าหนูจาเรลควันซ่ายังคงทำผลงานได้น่าพอใจครับแล้วก็เป็นคนที่ตัดลูกตัดเกมทางด้านเวสต์แฮมนี่ให้เวสต์แฮมนี่ทำอะไรได้ยากละครับ แล้วก็เป็นคนตัดบอลได้ก่อนที่จะแอสซิสต์ให้กับโดมินิกโซบอสไลนะครับ ยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่น่าเสียดายจังหวะที่เสียประตูที่เจ้าตัวไปหลงเหลี่ยมนะครับเจ้าตัวที่ไปพลาดให้กับเจอรอดโบเว่นยิงตีตื้นขึ้นมาได้เป็นหนึ่งประตูต่อสามในจังหวะนั้นนะครับและโฟเว่นโบเว่นก็ทำได้ดีกว่านะครับจังหวะนั้นแต่ก็จังหวะอื่นๆก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีที่ตินะครับสำหรับจาเรคอนซ่านัดนี้ก็ให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ เวอร์จิลฟันไดครับกัปตันทีมนะครับวันนี้ได้รับหน้าที่คุมแนวรับแล้วก็คุมน้องๆนะครับก็เล่นแนวรับได้แบบสบายใจนะครับโดยไม่ได้โดนทดสอบอะไรมากมายแต่ก็เก็บเรียบนะครับสำหรับลูกกลางอากาศนี่ฟันไดนี่เก็บเรียบนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับเริ่ม ฟอร์มในปีนี้ของเขานี่ทำให้ทางด้านของเราชาวหงแดงลิเวอร์พูลนี่อุ่นใจกันไปตามๆกันนะครับสำหรับเวอร์จิลฟันไดนัดนี้ก็ให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับฟันไดผลต่อมาครับคอสตาซิมิกาสครับรับหน้าที่คุมทางด้านซ้ายยังไม่ถึงกับเด่นมากนะครับสำหรับคอสตาซิมิกาสแต่ว่าทางด้านซ้ายนี่ก็ทำหน้าที่ประสานงานกับทางด้านดาวินนนเยสได้หลายครั้งนะครับเป็นเกมที่เจ้าตัวทำได้ดีพอสมควรนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับเกมนี้ก็ได้ไปเจ็ดคะแนนนะครับสำหรับทางด้านคอสตาซิมิกาสวอเตอร์ลูเอนโดครับในแดนกลางถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้าตัวเล่นได้เข้าฝักเข้าฝาดีมากเข้าตาเลยทีเดียวนะครับช่วยแดนกลางได้ดีมากๆครับเก็บบอลจังหวะจ่ายบอลจังหวะเล่นง่ายจังหวะเล่นแบบ play safe นะครับเอาตัวรอดจังหวะเบียดจังหวะกระแทกนี่เจ้าตัวถือว่าพัฒนาขึ้นมากๆมีโอกาสได้ลงบ่อยๆนี่ถือว่าจะเป็นตัวสำคัญของลิเวอร์พูลได้ในโอกาสข้างหน้าเหมือนกันนะครับสำหรับวาตารุเอนโดนะครับนัดนี้ทำได้ดีๆมากๆนะครับก็ให้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับผลต่อมาครับโดมินิกโซโบสไลครับหลังจากที่ฟอร์มตกมาหลายๆนัดนะครับนัดนี้เขาก็สามารถแก้ตัวได้นะครับโดยเป็นคนที่ยิงเบิกร่องประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในเกมสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับที่ทางโดมินิกโซบอสไลลงมาช่วยในหลายๆจังหวะนะครับ แล้วก็ จังหวะลูกยิงไกลของเขานี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับทำได้สวยมากๆน่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับโดมินิกโซบอสไลกลับมาอีกครั้งนะครับนัดนี้โดมินิกโซบอสไลก็รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนเช่นกันนะครับผลต่อมาครับเคอร์ติสโจนนะครับการเล่นของมหาเทพเคอร์ติสโจนวันนี้ให้สมฉายานามว่ามหาเทพไปเลยนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนอาจจะเล่นโดยรวมไม่อาจถึงกับโดดเด่นอะไรแต่มาเด่นเอาตรงนัดที่นัดนี้มีสองตุงงามๆสองลูกสวยๆนะครับโดยเฉพาะประตูสุดท้ายที่เจ้าตัว ได้บอลจากจาเรลคอนซ่าที่กลางสนามแล้วเจ้าตัวพาบอลตะลุยแบบข้ามาคนเดียวไม่สนใครนะครับก่อนจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนประตูที่ทำให้หงแดงขึ้นนำ สองศูนย์ ของเคอร์ติสโจนก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นจังหวะที่ไม่คิดว่าเจ้าตัวจะยิงนะครับโดยดาวิดนุนเยสนี่แทงออกทางด้านซ้ายให้กับเคอร์ติสโจนทำชิ่งกัน หนึ่งสอง นะครับหลุดเข้าไปแปรลอดขาทางด้านไอเรโอล่าเข้าไปนะครับมุมแคบนิดเดียวครับแต่เคอร์ติสโจนมหาเทพของเราทำได้นะครับ คนต่อมาฮาวิเอเลียตนะครับช่วงแรกนี่ไม่ได้โดดเด่นมากมายอะไรนะครับสำหรับเกมลูกตัวเล็กครับเจ้าฮาวิเอเลียตครับแต่ครึ่งหลังนี่เครื่องแต่ก็ถือว่าเป็นฟนเฟืองสำคัญนะครับว่าการครองบอลของเขานี่ทำทำการครองบอลได้เหนียวแน่นแล้วก็เล่นได้ดีมีความขยันนะครับแต่ครึ่งหลังนี่ drop ลงไปหน่อยนะครับทำให้เกมนี้นี่เจ้าตัวก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับสำหรับฮาวิเอเลียตนี่ก็รับไปที่หกคะแนนนะครับโคดี้ กักโปครับคนต่อไปมีส่วนร่วมกับเกมสูงครับแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดนะครับกับประตูขึ้นนำ สามศูนย์ ของลิเวอร์พูลครับที่เจ้าตัวได้บอลหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยึกยักเล็กน้อยครับก่อนซัดด้วยขวาเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามนะครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกที่เรียกความมั่นใจให้กับโคดี้กักโปกลับมาอีกครั้งครับหลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้ยิงมาหลายนัดด้วยกันนะครับ สำหรับโคดี้กักโปนะครับผมก็ให้ไปที่เจ็ดคะแนนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีในหลายๆจังหวะนะครับรวมถึงประตู สามศูนย์ ด้วยคนต่อมาครับดาวิดนุนเยสนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับจะไม่มีสกอร์แถมยังยิงชนเสาสวยๆไปหนึ่งหนนะครับแต่ก็ถือว่ามีผลงานที่น่าพอใจและมีความทุ่มเทขยันนะครับ เกมรับนี่ลงมาไล่บอลล้วงบอลจนถึงแดนตัวเองนะครับตามแย่งตามเบียดกลับมาความขยันของเขานี่แสดงให้เห็นถึงว่า ประตูที่ยังยิงไม่ได้นี่ก็ถือว่าอายังพอให้อภัยได้นะครับ แถมมีแอสซิสต์งามให้กับทางด้านเคอร์ติสโจนหลุดไปยิงในลูกสองประตูต่อศูนย์นี่ ทำชิง หนึ่งสอง กับเคอร์ติสโจนทำได้สวยนะครับสำหรับวันนี้ให้ทางด้านดาวินนูนเยสนี่เจ็ดคะแนนครับ ส่วนตัวสำรองที่ลงมานะครับเทนอเล็กซานเดอร์ลงมาแทนวัตลุเอนโดในนาทีที่หกสิบนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากครับมีสองแอสซิสต์นั่นก็คือแอสซิสต์ให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็อีกหนึ่งลูกก็คือจ่ายต่อให้กับทางด้านเคอร์ติสโจนนะครับลากมายิงประตูที่ห้าให้กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลงมานี่ทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับก็ได้ไปเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับสองแอสซิสต์ของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้ครับแทนเวอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้นี่ก็เล่นนี่ก็ถือว่ามาตรฐานของเขาแล้วครับลูกตัดลูกเลี้ยงพาขึ้นหน้าพาบอลขึ้นหน้ามาเปิดทางให้กับทางด้านลิเวอร์พูลก่อนที่เจ้าตัวนี่จะ ลุยขึ้นมาแล้วก็ผ่านบอลให้กับทางด้านโคดี้กักโปซัดประตู สาม ประตูต่อศูนย์ให้กับทางด้านลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับนัดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้รับไปเจ็ดคะแนนนะครับโมเมดซาร่าครับแทนโดมินิกโซโบสไลครับนาทีที่หกสิบถูกเปลี่ยนตัวลงมายืดเส้นยืดสายในช่วงกลางครึ่งหลังนะครับแต่ก็ยังมีสกอร์ให้ได้ชมกันนะครับโดยเป็นประตูที่ สี่ต่อหนึ่งนะครับ จากจังหวะที่เทนอเล็กซานเดอร์ตัดบอลได้แล้วก็เปิดเร็วให้ทางด้านโมเมดซาร่าหลุดเดี่ยวขึ้นมายิงเป็นประตูที่สี่นะครับได้อย่างเด็ดขาดไปนะครับหลุดมานี่ใส่สกอร์ได้เลยนะครับสำหรับบังโมนะครับเกมนี้ก็รับไปที่เจ็ดคะแนนนะครับ คอนเนอร์เบดลี่ครับแทนคอสตาซิมิการ์ดนะครับก็ลงมาทำบทบาทได้ดีทางด้านขวานะครับโดยเล่นแบ็คขวาแทนโจโกเมสโยโกเมสไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับเกมบุกนี่ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ทำบุกได้มันทีเดียวแต่เกมรับนี่ หลังจากบุกไปแล้วก็โดนโต้กลับมา ทำลงไม่ทันนะครับทำให้เสียประตูไปนะครับก็รับไปห้าคะแนนนะครับสำหรับทางด้านคอนเนอร์แบดลีย์นะครับลุยดิอาร์ตครับคนต่อมาแทนโคดี้กักโปในนาทีที่เจ็ดสิบแปดก็ยังไม่ได้สร้างสรรค์เกมอะไรมากมายนะครับก็มาเล่นประคองตามจังหวะนะครับก็ยังไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับสำหรับลุยดิอาร์ต เป็นยังไงบ้างครับจบลงไปครับสำหรับเกมคาราบาวคัพนะครับลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปในรอบรองชนะเลิศนะครับที่จะต้องไปเจอกับทางด้านเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ให้ทางผู้เล่นลิเวอร์พูลนี่ได้ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ได้ปรับจังหวะนะครับหลังจากที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวิเคราะห์หลังเกมแล้วก็ตัดเกรดคะแนนผู้เล่นนะครับก็ต้องขอจบลงไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพรีวิวหงแดงลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนะครับศึกแย่งจ่าฝูงว่าใครจะหนาวก็จะเจอกันในคลิปนั้นนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ